พี่น้องครับ จดหมายฝากฉบับนี้เป็นจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายฝากฉบับนี้ไปให้กับคริสตจักรฟิลิปปีคริสตจักรฟิลิปปีนับว่าเป็นคริสตจักรแรกๆของทวีปยุโรปเป็นคริสตจักรหนึ่งที่ระลึกถึงอาจารย์เปาโลเป้าหมายของอาจารย์เปาโลเพื่อที่จะขอบคุณคริสตจักรฟิลิปปีที่ระลึกถึงท่านเพราะว่าตอนที่ท่านเขียนจดหมายฝากฉบับนี้ท่านอยู่ในคุกท่านฝากกับสมาชิกคนหนึ่งเพื่อที่จะขอบคุณคริสตจักรฟิลิปปี พระคัมภีร์พูดถึงตอนที่อาจารย์เปาโลอยู่ในคุกคริสตจักรฟิลิปปีระลึกถึงท่านเอาของขวัญไปให้ท่าน พระคัมภีร์ไม่ได้บอกครับว่าเป็นเงินทองหรือเป็นสิ่งของแต่เป็นของขวัญที่มีประโยชน์และเป็นของขวัญที่เป็นพรสำหรับอาจารย์เปาโลไม่เพียงแต่อาจารย์เปาโลเขียนขอบคุณคริสตจักรฟิลิปปีเท่านั้นครับพี่น้องครับอาจารย์เปาโลพูดถึงชีวิตส่วนตัวกับพระเจ้าพูดถึงชีวิตคริสเตียนพูดถึงความชื่นชมยินดีในตอนนี้อาจารย์เปาโลย้ำและย้ำอีกคำว่าชื่นชมยินดีพี่น้องครับถ้าเราดูในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า rejoice เป็นความสุขแท้นะครับ peace of mind มีนักศาสนศาสตร์หลายคนบอกว่าอาจารย์เปาโลอยู่ในคุกนี่เป็นคุกมืดนะครับเป็นคุกที่อยู่ใต้ดินถ้าเรามองสภาพแวดล้อมของอาจารย์เปาโลในสมัยนั้นตอนที่เขียนจดหมายฝากฉบับนี้พูดถึงสันติสุขพูดถึงความชื่นชมยินดีและอาจารย์เปาโลเองอยู่ในสภาพที่ถ้าดูภายนอกไม่มีอะไรเลยครับที่ท่านจะชื่นชมยินดีได้ท่านไม่มีครอบครัวท่านไม่มีตำแหน่งท่านไม่มีชื่อเสียงท่านไม่มีเงินทองแต่ท่านได้ค้นพบว่าชีวิตของท่านเนี่ยชื่นชมยินดีแม้เพียงแต่ท่านชื่นชมยินดีอย่างเดียวครับท่านหนุนใจคริสตจักรฟิลิปปีให้ชื่นชมยินดีฟีลิปปีบทที่4ข้อที่4อาจารย์เปาโลบอกว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาลูกาบทที่19ข้อที่1ถึงข้อที่11พูดถึงชายคนหนึ่งชื่อว่าสักเคียสพระคัมภีร์อธิบายว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่รูปร่างหน้าตาหรือว่ารูปทรงของท่านเนี่ยครับเป็นคนเตี้ยอยากจะพบพระเยซูคริสต์ณเวลานั้นไม่สามารถที่จะพบพระเยซูคริสต์ได้เพราะว่าประชากรเยอะแยะมากมายตามพระเยซูคริสต์ไปเขาหาพระเยซูคริสต์ไม่ได้สักเคียสก็เลยคิดออกมาว่าจะขึ้นบนต้นไม้และดักรอพระเยซูคริสต์ระหว่างทางเมื่อพระเยซูคริสต์เดินผ่านระหว่างทางที่สักเคียสดักรอพระเยซูคริสต์บนต้นไม้เนี่ยพระเยซูคริสต์บอกสักเคียสว่าสักเคียสเอ๋ยลงมาเย็นวันนี้เราจะไปรับประทานอาหารที่บ้านท่านพี่น้องครับเมื่อเราอ่านต่อไปเราทราบดีครับสักเคียสเนี่ยเป็นคนที่ถูกตาหน้าว่าเป็นคนบาปเป็นคนขี้โกงเพราะเป็นนายด่านเก็บภาษีให้กับชาวโรมันแต่เมื่อสักเคียสพบกับพระเยซูคริสต์สักเคียสบอกกับพระเยซูคริสต์ว่าอะไรที่โกงชาวบ้านสักเคียสจะคืนให้กับชาวบ้านนั้นเราได้เห็นว่าสักเคียสพบกับสันติสุขแท้ที่มาจากพระเจ้าเมื่อพบกับพระเยซูคริสต์แล้วพระเยซูก็บอกกับสักเคียสว่าสักเคียสเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นบุตรของอับราฮัมในสมัยนั้นอาจารย์เปาโล ได้พบว่าคริสตจักรฟีลิปปีเป็นคริสตจักรหนึ่งที่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการรับใช้พระเจ้าอาจารย์เปาโลได้เรียนรู้เคล็ดลับว่าในข้อที่11กล่าวไว้ดังนี้ข้าพเจ้าไม่ได้บ่นถึงความขัดสนเพราะข้าพเจ้าจะมีฐานะอย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้าเรียนรู้แล้วที่จะพอใจอยู่อย่างนั้นคริสเตียนหลายๆคนไม่พอใจในสิ่งที่มีเกิดความโลภราคะตัณหาสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าคริสเตียนคนนั้นยังไม่พอใจในสิ่งที่มีพี่น้องครับเมื่อเราสัมผัสความรักของพระเยซูคริสต์ได้พบเป็นการส่วนตัวกับพระเยซูคริสต์ชีวิตเราจะพบสันติสุขที่มาจากพระเจ้าสะท้อนออกมาในคริสตจักรและที่สำคัญนะครับชีวิตส่วนตัวเราเองเราจะพอใจในสิ่งที่เรามีพี่น้องครับ ชีวิตเราไม่ได้พบกับสันติสุขหรือความชื่นชมยินดีในชีวิตเสมอไปในโลกนี้บางครั้งเราจะเผชิญกับความท้าทายของชีวิตบางครั้งเราจะเผชิญความตกต่ำบางครั้งเราจะเผชิญความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่ากรณีใดๆเมื่อเราแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะพบน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกสถานการณ์ของชีวิตไม่ว่าชีวิตนั้นจะเผชิญอะไรก็ตามพระพรก็จะซ่อนอยู่ตรงนั้นสภาพของอาจารย์เปาโลในสมัยนั้นมีแต่ความทุกข์ยากลำบากเหมือนกับเราท่านในสมัยนี้เราจะพบความทุกข์ยากลำบากในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความท้าทายของโรคความท้าทายของชีวิตความท้าทายของโลกนี้ แต่อาจารย์เปาโลได้เรียนรู้เลยว่าเมื่อพึ่งพระเจ้าเมื่อแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้ามองไปที่พระองค์แล้วชีวิตจะสามารถดำเนินต่อไปได้ภายใต้พระคุณพระเจ้าเพราะได้พบกับสันติสุขแท้ที่มาจากพระเยซูคริสต์เมื่อเราเรียนรู้ที่จะพึ่งพระเจ้าเราจะมีกำลังที่มาจากพระเจ้าเดินต่อไปจนกว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่จะพบกับสันติสุขแท้ที่มาจากพระเยซูคริสต์และสะท้อนออกมาในคริสตจักรของพระเจ้าพบกับเคล็ดลับของการดำเนินชีวิตท่ามกลางความท้าทายนั่นคือการพอใจในสิ่งที่มี เรียนรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าทุกสถานการณ์เรียนรู้ที่จะพึ่งพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพร